กรอกถุงดำกันครับ กรอกถุงดำชำต้นไม้ ทำต้นมะเขือ นี่ครับ มะเขือก็ได้ชำละ นี่ ถุงดำสี่คูณแปด อ่า ใส่ลงไปขุยมะพร้าวกับแกลบ ได้แล้วครับหนึ่งถุง เนี่ย กรอกง่ายๆถุงดำ แป๊บเดียวได้หนึ่งถุง อ่าครับเต็มถุงเนี่ยแบบนี้เนี่ย อันนี้จะมีขุยมะพร้าวแกบครับ นี่ครับกรอกเสร็จแล้วก็ เอาถุงดำมานั่งมาเรียงกันอย่างนี้แหละครับ เรียงกันแนวนี้ไปเรียงไว้เป็นแถวครับ แถว ก็รดน้ำครับ เนี่ย รดน้ำให้ แกบมันรัดถุงเนาะครับเนาะ แกบก็คุณเอาทำรัดรัดถุงนะครับ ก่อนที่เราจะเอา พันธุ์มะเขือลงปลูกครับ รดน้ำไปก่อน นี่แหละ นี่คือขั้นตอนหนึ่ง ของการชำ ผักถุง นะครับ เอาอีกชุ่มเลยครับ รดให้ชุ่มเลย แกบกับเอขุยมะพร้าวรัดถุงดำ นี่ แบบนี้ วิธีการปลูกก็ใส่นิ้วครับจิ้มลงไปเป็นหลุมสิ นะครับ เอาต้นพันธุ์ กัดลงไป นี่ครับ ง่ายๆครับเอานิ้วจิ้มลงไป จิ้มเป็นหลุมนะครับ นะ ต้นพันธุ์ใส่ลงไป อันนี้จิ้มไว้แล้วหลุมนี่ ง่ายๆครับ ลงเอามือปิดปากไว้ เนี่ยครับ ง่ายนิดเดียว เนี่ย นี่ครับ ง่ายๆครับง่ายๆ ครับ นี่ นี่ ครับ นะเสร็จแล้วครับ มันนี่ก็ห้าสิบถุง เฮ็ดยามแลงเนาะครับนี่ แป๊บเดียวครับบ่โดนครับ มันจะไปโดนในช่วงเขาเพาะเมล็ดนี่แหละครับนี่ ต่อไปเราก็รดด้วยน้ำครับ น้ำรด นะครับ ใส่หัวฟักบัวครับ กับสายยาง มันจะไปเฮ็ดให้ ต้นกล้านี่เกิดความฉ่ำครับ นะครับ รดให้ชุ่มไปเลย ประมาณสามมื้อแหละครับสามมื้อแต่เพิ่นบ่เฉาเขาก็ อ่า ใส่ปุ๋ยได้ครับใส่ปุ๋ยได้ ใส่ปุ๋ยเลี้ยงเพิ่นเนาะ สามวัน แต่บ่มีอาการเฉาครับ อันนี้เฮ็ดไว้เมื่อเช้านี่ครับ เกือบร้อยกว่าถุงครับเฮ็ดไว้เมื่อเช้านี่ รดน้ำเพิ่นไป เนี่ย ก็เป็นวิธีง่ายๆครับ นี่ก็เป็นพันธุ์มะเขือเจ้าพระยา นี่แหละครับ เดี๋ยวไอ้คลิปหน้า วิธีเอาวิธีการดูแลรักษาครับการใส่ปุ๋ย การดูแลรักษาเพิ่นเนาะ มาให้เบิ่งครับนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอีกครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ